แต่ก้าวไกลก็ต้องรู้ตัวเองเหมือนกัน ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยยิ่งกว่าชีวิตบัดซบ
เออ
คุณจะไปบัดซบตามหรือเปล่า คุณเศรษฐาจะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า นี่ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ได้แต่ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเขาจะ ผ้าป่าสามัคคีนะ หลังจากนั้นก็ฌาปนกิจทางการเมืองนะ
นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนกล่าวผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนยาวไปว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยยกขยงไปขอขมาขอโทษพรรคก้าวไกลพร้อมขอให้โหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยทั้งที่มีพฤติกรรมแข็งกร้าวสลัดทิ้งแยกทางกับก้าวไกลมาแล้วพฤติกรรมเช่นนี้จึงเป็นเกมการเมืองที่เพื่อแต่งตัวไว้รอนำมาเหตุผลอ้างไปจับมือข้ามขั้วกับพรรคสองลุงตั้งรัฐบาลซึ่งตนหวังว่าพรรคก้าวไกลควรจดจำบทเรียนถูกหลอกมาแล้วและคงไม่โง่ไปทำซ้ำอีกอย่างไรก็ตามในสถานการณ์การเมืองล่าสุดพรรคเพื่อไทยบอกจะไปขอขมาพรรคก้าวไกลดังนั้นสิ่งสำคัญก้าวไกลต้องรู้ตัวเองเช่นกันว่าวิถีของเพื่อไทยยิ่งกว่าชีวิตบัดซบเสียอีก
ขอโทษขอขมา
ผู้มีอำนาจเอาแล้วเหรอคะ
ภาษาเหนือ สูมาเตอะ ขอขมา มีธูปเทียนดอกไม้ไหม การเมืองมันเองถ้าเราคิดบนพื้นฐานศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทำไม่ได้เลย
เออคิดไม่ได้
ไอ้นี่ไหมตะกากกระจอก
เออใช่ใช่
เห็นไหมตะกากกระจอก ปัญหาก็คือว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย เขาเองก็พยายามที่ ฟังอย่างวุฒิภาวะบางทีก็โพสต์ตั้งเป็นเหมือนทำโพ สารพัดวิธี แต่ก้าวไกลก็ต้องรู้ตัวเองเหมือนกัน ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยยิ่งกว่าชีวิตบัดซบ
เออ
คุณจะไปบัดซบตามหรือเปล่า แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะ ถ้าพรรคก้าวไกลยังยืนยันเรื่องการงดออกเสียงแม้กระทั่งวันนี้ยังไม่ได้ตอบไปที่สาธารณะ แต่ไม่เป็นคำตอบเดิมอยู่เนี่ย พรรคเพื่อไทยจะใช้เหตุผล ว่ามาชวนพรรคก้าวไกลแล้วเขาไม่มา
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยที่ไปคิดชั่วเนี่ยไปชวนพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ เพราะก้าวไกลไม่มา เข้าใจยัง
ที่ที่ต้องไปนะ
ไม่อยากจะคิดชั่วเลย
เออ
แต่เพราะก้าวไกลนี่แหละไม่มา
เออ
ก้าวไกลไป ไอ้นี่โง่บัดซบ
นายจตุพรกล่าวอีกว่าวันนี้ถ้าก้าวไกลอยู่นิ่งๆต่อไปมีงูเห่ารวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐเลื้อยมาให้เพื่อไทยชุบเลี้ยงก็ตามก็คงตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีโดยคาดว่าจะมีเสียงจากสสสามร้อยสี่สิบเก้าเสียงแต่ยังขาดอีกประมาณ ยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบหก เสียง ถึงจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง จึงต้องขอจากสวมาช่วยโหวตแต่คงถูกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล็อกอยู่ดี ส่วนรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐจะยอมให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นตนเห็นว่านายเศรษฐาทวีสินไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน โดยเกมที่กำลังเดินกันอยู่ต้องลากไปถึงอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อมุ่งปิดฉากการเมืองของตระกูลชินวัตรอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ทักษิณจะกลับบ้านย่อมเป็นการลากไปมาติดกับดักทั้งสิ้น
ถ้าก้าวไกลยืนนิ่งเนี่ยนะ นะครับยกเว้นว่าคิดอยากจะกินหญ้าก็ตามสบายนะ แต่ว่าถ้ายืนนิ่งเนี่ยต่อให้งูเห่ามาเนี่ยนะครับมาให้ชุบเลี้ยงกันทั้งพรรคเนี่ย รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ตัวเลขก็ประมาณสามร้อยสี่สิบเก้าเท่านั้น
อืมใช่
ต้องหาสวอีกยี่สิบหกหรือยี่สิบห้าเป็นอย่างต่ำเห็นไหมสวเนี่ยนะครับนี่หมายถึงว่าพลังประชารัฐ
ใช่
เหลือพลเอกประวิตรคนเดียวนะ
เออ
นะครับอยู่ในฐานะแม่ทัพที่ถูกฆ่าตาย
ใช่
พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ลาออกจากสมาชิกพรรค ก็นับเป็นตายเหมือนนับตายเหมือนกันออก ก็ขาดพลเอกประวิตรคนเดียวเนี่ยยังจะต้องการเสียงสวยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเสียง พวกนี้ก็ไปล็อกสวเห็นไหมนี่งูเห่าเลื้อยเข้ามาเต็มไปหมดนะ หมดทั้งพรรคคือรวมไทยสร้างชาติก็ไม่เหลือ
เออ
แม่ทัพตายแล้วทำไงได้ก็ทัพแตก พลเอกประวิตรก็ต้องตายนะครับตามจำนวนนี้ ก็เป็นอย่างตายตายอย่างเป็น เลื้อยเข้ามาหมด ถามว่าจะตั้งรัฐบาลได้ ก้าวไกลเอา ตัวเองเนี่ย นะครับถูกปฏิบัติการถูกทำถูกกระแทกถูกอสารพัด ประธานสภาก็ไม่ได้
อืม
นี่รองประธานสภากำลังจะหายไปอีกนะ
ใช่ใช่
ถ้าจะเอาผู้นำฝ่ายค้านผู้นำฝ่ายค้านก็เป็นไม่ได้เพราะ
เออ
หัวหน้าพรรคถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่อยู่
ใช่
ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่ว่าฟังอย่างวุฒิภาวะที่ไม่ให้คำตอบเนี่ย ก็ถูกแล้ว คือปัญหาก่อนว่า ฟังเพลงคนกับควายคุณจะเลือกเป็นควายหรือเลือกเป็นคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่งั้นพลเอกประวิตรไม่มั่นใจถึงขนาดว่าอย่างไรต้องมา
อืม
อืม
และที่คิดว่าจะมีงูเห่าออกจากพลังประชารัฐเนี่ยนะลองใครกล้า
อืม
นะครับและรวมกระทั่งเนี่ย รวมไทยสร้างชาติ
อืม
คือถ้าสองปอนี่ก็ยืนแข็งนี่นะ ไม่มีหน้าไหนกล้าก็แล้วกัน
อืม
เพราะพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นพวกที่มีฤทธิ์เดช
อืม
ค่ะ
นะครับและก็รู้ว่าสามารถจัดการกันได้อย่างไรคือผมอยากจะบอกคุณเศรษฐาไปศึกษาชีวิตของคุณมิ่งขวัญนะ
อืม
เอาละวันนี้คุณไม่เห็นหรอกแต่ว่าสักวันหนึ่งคุณจะเห็น คือทางการเมืองหลายคนเนี่ยนะครับที่ต้องเปลืองตัวอย่างรุนแรง ผมเชื่อว่าสำนึกแรกมนุษย์เป็นสำนึกที่ดีทั้งนั้น แต่ว่าเมื่อเดินพอไปทำ นะครับความเป็นตัวตนความเป็นมนุษย์ก็เริ่มเสียกันไปตามลำดับจนกระทั่งจุดนี้ หลายคนนะครับผมเชื่อว่าในพรรคอาจจะไม่มีใครกล้าพูดในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
คือเห็นต่างก็ผิดทันที
อืม
นะครับผมรู้ดีว่ามันเขาอยู่กันแบบนี้ แต่ปัญหาก็คือว่า ข้อเท็จจริงหนึ่งคุณเป็นรัฐบาลแบบนี้คุณอยู่ได้ เอาของจริงก่อน คุณจะมีหน้าไปพบกับพี่น้องประชาชนได้จริงหรือไม่ มีประชาชนยกเว้นไม่กี่คนที่ล้อมล้อมคุณนะ ประชาชนจริงๆที่เป็นประชาชน ที่เขามีพันธสัญญาทางใจกับคุณ มีรายไหนบ้างที่เขาเห็นด้วยสนับสนุน ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าการประกาศมันก็ประกาศไปเพราะคำประกาศทุกคำประกาศไม่มีอะไรของจริงเลย
ค่ะ อืม
มีอะไรจริงบ้างหรอ คือการยืนอย่างถูกต้องยืนอย่างเป็นจริงนั้นเนี่ย เราก็จะได้เชื่อว่าเขาคนจริง แต่นี่วันหนึ่งพูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่าง
อืม
นะครับวันเลิกกับไอ้พรรคก้าวไกลก็เลิกด้วยเสียงดังฟังชัด วันจะคืนดีแบบบ้าเลยกลับหลังหันหน้าเกลียดหน้าชังหน้าขยะแขยง
อืม
นะแล้วก็เสร็จแล้วพอแล้วเราจะต้องไปเชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าการตั้งสมมติฐานทางการเมืองรอบนี้ มันต้องตั้งในสมมติฐานที่ต่ำตมที่สุดกระจอกที่สุด
อืม
มันเราจะวิเคราะห์ทางการเมืองรอบนี้ผิดหมด
อืม
คือเราไม่ใช่ต้องการว่าบ้านเมืองเนี่ย มันต้องเข้าสู่สถานการณ์ ที่ไม่มีทางออกประเทศมันมีทางออกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราต้องเลือกทางออก ที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนตัวของใคร แต่เป็นผลประโยชน์รวมของประเทศชาติ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง